ดิว ถ้าเกิดสมมติว่าพี่ดิวให้อยากจะ
เอาสู่ห่างกลางเอากอดกันเลยมาเรากอดกันหน่อยเร็วไม่อันนี้แบบไม่ปลอมนะเอาแบบอีหลีแบบ
โอ้ ไม่ปลอมไม่ปลอมไม่ปลอม
ขอบคุณทุกคนที่ support ขอบคุณที่ support พี่ด้วย ขอบคุณที่แบบว่า เจอดราม่าอะไรก็ให้กำลังใจพี่
ให้กำลังใจให้กำลังใจรักกัน
อุ้ย พี่ หอมแก้ม
แกล้งเดียวกันนะยังมา
ใช่เรา
เราจะทำงานด้วยกันนานๆอยู่แล้วอยู่ด้วยกันนานๆรักกันแพ้กัน
ใช่เราจะไม่เป็นผู้รับอย่างเดียว
ไม่ได้คิดว่ามาน้องมิ้นจะแบบขนาดนี้นะทุกคน
บอกแล้วขอนแก่นเขาอบอุ่น
อบอุ่นมากเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากเลย
ขอนแก่นกินคน
ขอนแก่นกลืนคนมีของจริงพี่
อ่ะ
ใช
ดิว
เห็นไหมล่ะ
โอ้ย
่
กลืนคนอยู่รอเธอ
มีเงินเราก็อยากมีเพื่อนดีๆเนาะ
โอ้ย
ถูกค่ะ
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเสีย
ถ่ายรูปได้นะถ่ายรูปได้นะ
ถ่ายรูปเดี๋ยวค่อยนี่ก็ได้ครับขอบคุณมากทุกคนมันก็เห็นแล้วแหละว่าแบบมันคือสิ่งที่ออกมาจากใจเนาะนะครับก็เหมือนแบบเชื่อไหมเป็นเงินก้อนแรกที่แบบใหญ่มากนะที่พี่ได้รับนอกเหนือจากครอบครัวพี่ที่แบบ
กล้องพี่วินไม่ใช่
พี่ดิวเป็นผู้ให้ตลอดไงมินก็เลยแบบ
ว่าที่ support
อยากให้พี่ดิวได้เป็นผู้รับ แต่ก็รับก็ไม่ได้รับไป
จริง
พี่ขอเงินนี้พี่ก็ขออวยพรให้มิ้นเจริญเจริญแล้วก็ขอให้เงินนี้ไปช่วยเหลือใครหลายๆคน
ให้ทำ
ได้มากกว่าหรือคนที่ น้อยมีน้อยกว่าเราหรือเขาที่ยังแบบยังไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็เอาไปต่อยอดชีวิตให้เขา
ต่อยอดพี่ดิว
แล้วเชื่อไหมว่าเงินตัวเนี้ย เรื่องราวที่พี่จะไปช่วยคนนั้นน่ะ แม่เขากำลังป่วยพี่ spoil แค่นี้ แม่เขากำลังป่วย แล้วหนักด้วย ถ้าหนูได้เห็นคลิป เดี๋ยวพี่ลงเครื่องพี่ไปต่อนะเนี่ย
ก็น่ากินมันพี่
ทุกคนพี่พูดตรงๆนะพี่เอ่ยนะพี่ลงเครื่องพี่ไปสัตหีบต่อ แล้วทุกคนรู้ไหมว่าพี่ไปหาใครนั่นแหละ ให้ทุกคน ดูเอาแล้วบางคนทายถูกเลยนะพี่ไปสัตหีบต่อนะ ถ้าสมมติพี่นั่งเครื่องไป4 โมงใช่ไหมพี่ถึงพี่ต่อรถจากสนามบินไปสัตหีบเลย ตอนนี้พี่ให้ลูกน้องไปช่วยแล้วเบื้องต้น นี่มีคนทายถูกด้วย มีคนตอบถูกด้วยพี่ไปสัตหีบใครอยู่สัตหีบ
ใครอะ
แล้วแม่เขาป่วยด้วย
ก็รอดูคลิปเหมือนกัน
เอาง่ายๆว่า feel
เดี๋ยวนะ
ง่าย
โอเค
น้องเขาลำ น้องเขาลำ เป็นนางลำ สู้ชีวิตมาก
รอดูคลิป
พี่ติดต่อไปตั้งแต่เห็นข่าวบางสิ่งบางอย่างพี่ไป
ตาม
นี่มีคนตอบถูกด้วย
อุ้ย
แล้วก็เงิน100,000 บาทฟังนะทุกคนเอาไปส่งต่อให้น้องฟังนะเอาไปส่งต่อให้น้อง เป็นเงินของมิ้นแล้วก็เป็นกำลังใจของพี่ดิวแล้วใจของพี่ดิวที่มันไปถึงสัตหีบนะอันนี้บอกตรงๆนะเพราะว่าแม่เขาป่วยอยู่